ครับ
พ่อเดี๋ยวพ่อไปรับเรือเองนะน้องกลัวเรือไปเล่าเรือหายอ่ะ วิ่งไปเลยหรือไม่
สุดยอดเลยอ่ะ
ก็ก็ไม่ยอมเอารองเท้าให้รู้อยากเอาเองพ่อก็บอกว่าไม่ต้อง
แล้วพอให้เองเราสาวพอให้เอง
ไป
มันไก่อะนะอ๋อเราไก่อะนั่นไม่เอา
ฮะ มา
ก้าวไหม ก้าวก้าวก้าว เอามาก้าวอ่ะ เอาหม้อมาด่ะเอาหม้อมาหม้อมาด่ะ ฮะเอาหม้อเอาหม้อมาเอาหม้อ ก้าวก้าวเดี๋ยวหม้อมาตามเอาหม้อมา
แกงส้มกับแกง แกงกุ้งปลา กับข้าวร้อน
อ๋อก็ตัวนั้นไม่เป็นยังไงยังไง
ๆครับ แต่ว่านักวันนี้นี่นะ
วันนี้กับวันนี้มันเป็นคนไม่ ไปไง เอาไม่ ไม่เอาเหรอ ดูดูแต่เด็กดู
ก้าวไม่ไม่เหรอ อ๋อได้มา
เอาหม้อจากเครื่องน้อยเอาข้าวแกง เอาหม้อน้อยก่อน
ต้องรู้ว่าแกงกัน ได้ อ่าต้องเลยต้องเลยเอาหม้อแกงมากันหม้อแกงมากันเอาหม้อหม้อแกงเราไว้ไม่ปรุงปลากันไม่แกงต้มไม่ปรุงปลาเอามาต้มเตะอะไร
ตานูตานูกับ
แต่มันรอยนะมันลวกมาม่านะวะ
ได้เหรอ
เออมันยกขึ้นที่นี่เลยตัวนั้นคนไม่รู้เรา
มันไหนยังตายแล้ว ยังเอาวันตายเลย เป็นลมเป็นลมเลย
เยี่ยมไม่ลา
เยี่ยมเยี่ยมยิ่งเยี่ยมใจอ่ะ เยี่ยมใจเยี่ยมใจ ลมได้แล้วเยี่ยมใจด้วย เปื่อยไม่แล้ว
มันหมดเลย
ได้แต่ไม่ใช่คน
แต่มันไม่ต้องเรียนไงจุ่มนี่
ซึ่ง เดี๋ยวไอ้สนับสนุนมันเป็ดสักตัวเอาไปให้คนข้างนอกเรา
นี่หลักเป็ดเตือนน้อง
คนคนคนเพียงไม่เป็ด
เป็ดลุย
ตายท้องเนี่ย
ได้ดู
ครับ
แต่ร้องก็ไม่ตุ่มเปล่าใช่ไหม
กาตัวนึงอ่านู่นลอยแต่นู่นแล้วก็
อะไรอ่าเปิดตู้เดียวเนี่ย
เออประตูเดียว
ไปไหว้ตะลึกอยากก้มได้ตัวดงอีจุ่มเนี่ยเก่ง
ไปแต่ไหนไปเอาวะ
เอาไปเนาะ
เปียกเป็น
ตั้งใจงานผมได้ไล่ด้วย
บ้านผมจะมีอะไร
นี่ที่ผมตั้งตั้ง
เนี่ย
นั่นเลยตั้ง
ที่บ้านเตรียมมีอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
ผมละบ้านเมย์ก็เตรียมมีอะไร
ถูกได้เออ
เขานอนเขาเขา
โอ้ยว่าผมบอก
เม็ดยังฮะยังห้านาทีแล้ว
นักเลย
กับ
ตรงนั้นจะก้ามันตกตกคอยมันเป็นบุกมันตรงมันตรงมัน
ดังผมไม่ดังดังนัดมันน่ะ
นัวน้องบอดี้น้องบอดี้
เจือนุ่งออกตังเลย
น้องบอดี้อันรถยังไปไม่ได้นั่นแหละรถนั้นไปไม่ได้
กันเลยกว่านะออกบอกว่าตักดีไปได้เราเลยหรออ่ะ ไอ้ร้อยก็คุ้นหน่อยมาไปเลยบื้อไม้ออกดื้อไม่ได้ต้นลำพูง โอ้ยเลยมาเล่นลบปังปนเลย
ก็เราไปน้องม่วงถึงเลยป้าวันลบมันลบไม่ไม่ได้แล้วในรถลอยแล้ว
ยังกี่นาทีแล้วไม่รู้นี่ห้านาทีแล้วเอา เห็นเห็นบรรยากาศ
บรรยากาศตัดใช่ไหม
อืมรถ
มันต้องตุ้งเลยบรรยากาศรถนี้
แม่เดี๋ยวงูมันตุ้งอยู่
ตอนนี้ไปตรงระเบียงกับนะ
พ่อแม่ที่เข้ามาแล้วนะครับฟังรายการนี้อยู่นะครับ ว่าผู้ที่เป็นสถานประกอบการที่เราสามารถได้แน่นอนผมขอความกรุณาครับ จะขายยังไงแล้วแต่ให้ให้คิดออก นะครับให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าของเซเว่นเองก็ ก็ตามอยู่ครับ ทุกคนก็นะครับทุกคนขายเพราะว่าจะดีกว่าเพราะว่าคนขายคนซื้อก็มาเจอที่เดียวกันด้วยและอย่างที่สองคือคนที่เข้ามาแล้วไม่ใช่คน
มามาเดี๋ยวนี้มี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 น้ำมีไฟแล้ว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  น้ำได้เร็วน้ำได้เลย
กี่จุดเดียว
กี่จุดตรงนี้กี่จุดตรงนี้ ลงมา